สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่กันในหน่วยเรียนรู้ที่สองค่ะ การเขียนโปรแกรมเบื้องต้น เรื่อง สนุกกับการเขียนโปรแกรมเขาวงกต ลูปที่ แปดถึงสิบสี่ ค่ะ เราไปดูมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดกันเลยนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ป สองทับสอง เขียนโปรแกรมอย่างง่าย โดยใช้ซอฟต์แวร์หรือสื่อ และตรวจหาข้อผิดพลาดของโปรแกรม จุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ หนึ่ง อธิบายการเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกต ลูปที่ แปดถึงสิบสี่ สอง เขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกต ลูปที่ แปดถึงสิบสี่ และ สาม ค่ะ มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ เมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ ที่เด็กๆได้เล่นเกมจากเขาวงกตลูปที่ หนึ่งถึงเจ็ด ไปนะคะ ที่นักเรียนเล่น นักเรียนรู้จักสัญลักษณ์นี้หรือไม่คะ เด็กๆหลายคนรู้จักแล้วนะคะ นั่นก็คือสัญลักษณ์การทำซ้ำนั่นเองค่ะ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่าลูปค่ะ เด็กๆคะ ลูปหรือการทำซ้ำ เด็กๆคิดว่ามีประโยชน์อย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ช่วยลดความยุ่งยากซับซ้อนในการเขียนโปรแกรมค่ะ ลูปเป็นการเขียนโปรแกรมที่ต้องมีการทำงานมากขึ้น อาจต้องมีการกำหนดการทำซ้ำ และในการเขียนโปรแกรมที่มีความซับซ้อนขึ้นไป อาจต้องมีการเขียนลำดับขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมให้ครอบคลุมทุกกรณีนะคะ เพื่อให้โปรแกรมทำงานไม่ผิดพลาดค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ นักเรียนสังเกตภาพนะคะ แล้วเขียนเป็นลำดับขั้นตอนได้อย่างไรคะ ค่ะ ถ้าเด็กๆนะคะ นำลำดับขั้นตอนไปเขียนนะคะ เด็กๆก็จะต้องเขียนยาวแบบนี้เลยค่ะ แต่เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ ว่าจะมีข้อความที่เป็นเซตซ้ำกันอยู่นะคะ นั่นก็คือข้อความตรงนี้เลยค่ะ ไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายนะคะ จะวนอยู่แบบนี้นะคะ จำนวน ห้ารอบนั่นเองค่ะ ถ้าเราจะนำข้อความเมื่อกี้นะคะ มาเขียนเป็นอัลกอริทึมแบบทำซ้ำ ก็จะได้แบบนี้เลยค่ะ เริ่มต้น ทำซ้ำห้าครั้ง ไปข้างหน้า หันขวา ไปข้างหน้า หันซ้าย แล้วก็จบค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็ลองไปเขียนในพื้นที่การทำงานดูนะคะ นำรูปภาพ นำอัลกอริทึมเมื่อสักครู่นี้ไปเขียนในพื้นที่การทำงาน ก็จะได้ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ นั่นก็คือทำซ้ำห้าครั้งนะคะ แล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นไปข้างหน้าหันขวาไปข้างหน้าหันซ้ายแบบนี้ห้าครั้งนะคะ เจ้าซอมบี้ก็จะเดินทางไปถึงทานตะวันแล้วค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการทำกิจกรรมกลุ่มค่ะ นักเรียนจับคู่โดยเข้าไปที่เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี เข้าสู่บทเรียนที่ หก เขาวงกตลูป โดยปฏิบัติกิจกรรมอย่างต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะ ในลำดับที่ แปดถึงสิบสี่ พอเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็บันทึกผลการฝึกเขียนโปรแกรมค่ะ เอาละค่ะ ในการแบ่งกลุ่มนี้นะคะ เด็กๆที่เรียนออนไลน์นะคะ ก็จับคู่ค่ะ โดยการเขียนโปรแกรมผ่าน Zoom นะคะ แล้วก็เด็กๆที่เรียนออนไซต์นะคะ ก็จับคู่ตามความสมัครใจนะ แล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมตามที่ครูท็อปได้สั่งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนเข้ามาที่เว็บไซต์นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ นักเรียนเข้าไปในส่วนของนักเรียนนะคะ แล้วก็เข้าไปที่คอร์สสองค่ะ เลือกบทเรียนที่หกนะคะ เขาวงกตลูป โดยครั้งนี้นะคะ เราก็จะเริ่มที่หมายเลขแปดค่ะ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างของโปรแกรมนะคะ และเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ บันทึกผลหลังการเขียนโปรแกรมค่ะ เด็กๆน่าจะอยากที่จะเขียนโปรแกรมแล้วแน่ๆเลยใช่ไหมคะ เอาละค่ะ เมื่อนักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ พอปฏิบัติกิจกรรมเขียนโปรแกรมนะคะ ผ่าน โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ในลำดับที่ แปดถึงสิบสี่ แล้ว นักเรียนสังเกตเห็นข้อความนี้หรือไม่คะ แสดงโค้ดไหนเด็กคนไหนบ้าง ที่เข้าไปดู อ๋อ เกือบทุกคนเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราเข้าไปดูนะคะ ก็จะแสดงโค้ดแบบนี้ค่ะ โค้ดแบบนี้นะคะ ก็เป็นโค้ดเกี่ยวกับการทำซ้ำค่ะ โดยคำว่า for นะคะ ก็คือการทำซ้ำนั่นเอง แล้วก็นักเรียนจะสังเกตเห็นข้อความนะคะ เขาน้อยกว่า ห้า นั่นแปลว่าอะไรคะ ก็คือจำนวนครั้งที่ทำซ้ำนั่นเองค่ะ ทำซ้ำในเรื่องของอะไร move forward ก็คือไปข้างหน้าใช่ไหมคะ โดยรวมๆแล้วก็หมายความว่าทำซ้ำห้าครั้งในการไปข้างหน้านั่นเอง ค่ะเด็กๆ เรามาตรวจสอบการเขียนโปรแกรมหมายเลขแปดถึงหมายเลขที่สิบสี่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวครูท็อปจะเริ่มที่หมายเลขแปดก่อนนะคะ ค่ะ ทีนี้นักเรียนได้การเขียนโปรแกรมแบบครูท็อปเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราลองตรวจสอบกันเลยค่ะ โดยกดที่คำว่าเริ่มนะคะ
Brains.
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราลองมาดูข้อความกันก่อนนะคะ ว่าข้อความนี้บอกอะไรเราบ้าง ขอแสดงความยินดีที่คุณสามารถแก้ปริศนาด่านที่แปดนี้ได้สำเร็จ แต่คุณสามารถใช้แค่หกบล็อกก็พอ นั่นแปลว่าเราใช้เกินหกบล็อกแน่ๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยกดที่คำว่าลองอีกสักครั้งค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ โอ้โห เด็กๆใช้ไปตั้งสิบบล็อกแน่ เขาให้ไม่เกินกี่บล็อกคะ ให้ไม่เกินหกบล็อก ครูท็อปมีวิธีที่ดีกว่านั้นนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่า ในการทำซ้ำหันขวา มีซ้ำกันอยู่กี่ครั้งคะในเซตนี้ สามครั้งค่ะ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องทำซ้ำในเรื่องเดิมๆบ่อยๆนะคะ เราก็แค่ลากทำซ้ำอย่างที่สองทิ้งไปค่ะ ลากทิ้งเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำซ้ำนะคะ ลากไปค่ะ แล้วก็นำทำซ้ำสามครั้งในการไปข้างหน้าหันขวาเข้าไปอยู่ตรงกลาง เมื่อกี้ที่ครูท็อปบอกว่าเซตนี้ทำซ้ำกันกี่ครั้งคะ สามครั้ง เพราะฉะนั้นก็ใส่หมายเลขสามลงไปค่ะ นักเรียนคะ เราใช้ไปกี่บล็อกคะ เราใช้ไปเพียงห้าบล็อกเท่านั้นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้ลองตั้งค่าใหม่แล้วก็เริ่มเล่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Brains.
เก่งมากๆเลยนะคะ ไปที่ด่านต่อไปเลยค่ะ ค่ะ มาถึงด่านที่เก้าแล้วนะคะ เด็กๆ คนไหนบ้างคะที่เขียนโปรแกรมแล้วได้เหมือนของครูท็อป โอ้โห แทบจะทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราลองไปกดเริ่มเล่นกันดูดีกว่านะคะว่าถูกต้องหรือไม่
Brains.
เราไปดูกันที่หมายเลขสิบกันเลยนะคะ ค่ะ ไหนคะเด็กๆคนไหนบ้างที่เขียนโปรแกรมแล้วได้เหมือนของครูท็อปเลย โอ้โห เขียนได้เหมือนครูท็อปกันทุกคนเลยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปตรวจสอบความถูกต้องกันเลยนะคะ
Brains.
ไปที่ด่านต่อไปเลยค่ะ หมายเลขสิบเอ็ดค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆคนไหนบ้างคะที่เขียนโปรแกรมแล้วได้เหมือนของครูท็อปเลย เก่งมากๆเลยล่ะค่ะ ยิ่งเขียนเยอะก็ยิ่งเก่งใช่ไหมคะ เราก็จะเชี่ยวชาญมากขึ้น งั้นทีนี้ลองไปตรวจสอบความถูกต้องกันเลยค่ะ
Brains.
ไปต่อเลยนะคะ กับหมายเลขที่สิบสองค่ะ เอาละค่ะ หมายเลขที่สิบสองค่ะ เด็กๆคนไหนบ้างคะที่เขียนโปรแกรมแล้วได้เหมือนของครูท็อปเลย เก่งมากเลยค่ะ ในด่านนี้นะคะเป็นการเดินทางเพียงสั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมก็จะง่ายกว่าด่านที่ผ่านๆมานะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาตรวจสอบความถูกต้องกันค่ะ
Brains.
มาต่อกันที่หมายเลขสิบสามเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆดูภาพนี้นะคะ แล้วลองเลือกคำตอบค่ะ ว่าจะต้องเขียนโปรแกรมแบบไหนนะคะ ที่จะทำให้ซอมบี้ค่ะเดินไปหาทานตะวัน ก่อนอื่นเด็กๆเห็นปัญหาหรือยังคะ ปัญหาของเรามีอยู่ว่าอย่างไรคะ อ๋อ โปรแกรมที่เป็นตัวเลือกนะคะ ก็คือเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย เราจะแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ ค่ะ เราก็จะเขียนเป็นภาษาที่เราเข้าใจก่อนนะคะ ค่ะ โดยการเดินทางนี้นะคะ ก็คือการหันซ้ายไปข้างหน้า หันขวาไปข้างหน้า แบบนี้ค่ะ วนรอบอยู่ สาม ครั้งนะคะ เอาละค่ะ ตรงกับตัวเลือกที่เท่าไหร่คะเด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ตรงกับตัวเลือกที่สองนะคะ ต่อไปเลยนะคะ เป็นหมายเลขสิบสี่ค่ะ เด็กๆแก้ปัญหานี้อย่างไรคะ เก่งมากเลย เราก็จะต้องเขียนลำดับขั้นตอนเป็นภาษาที่เราเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเทียบเคียงกับภาษาอังกฤษว่าตรงกับตัวไหนนะคะ แล้วเราก็จะเลือกตัวเลือกนั้น ครูท็อปเริ่มที่ภาพแรกเลยนะคะ ค่ะ ภาพแรกนะคะก็ไปข้างหน้า หันซ้าย ไปข้างหน้าสามครั้ง หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้า เด็กๆก็จะเห็นนะคะว่าเรามีคำสั่งซ้ำอยู่ สามลำดับนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เลือกได้หรือยังคะว่าตรงกับภาษาอังกฤษตัวไหน เฉลยนะคะ เด็กๆหลายคนเลือกคำตอบนี้ใช่หรือไม่คะ เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ เราไปดูที่ภาพที่สองกันเลยนะคะ ไปข้างหน้าสองครั้ง หันขวา ไปข้างหน้าสองครั้ง ตรงกับภาษาอังกฤษในภาพที่เท่าไหร่คะ เฉลยนะคะ เด็กๆคนไหนเลือกข้อความนี้บ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ เราไปดูที่ภาพที่สามกันเลยนะคะ อันดับแรกก็ต้องเขียนลำดับขั้นตอนออกมาก่อน ไปข้างหน้าสามครั้ง หันซ้าย ไปข้างหน้า หันขวา แล้วก็ไปข้างหน้า ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็จะมีซ้ำอยู่ สามที่นะคะ นั่นก็คือไปข้างหน้านะคะ ซ้ำสามครั้งค่ะ ซึ่งตรงกับภาษาอังกฤษในภาพนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ทำถูกทุกข้อเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรมนะคะ เขาวงกตลูปตั้งแต่ แปดถึงสิบสี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนทุกกลุ่มนะคะ เขียนแผนผังความคิดค่ะ สรุปความรู้ที่ได้นะคะ พร้อมกับปัญหาที่เจอนะคะ แล้วก็วิธีแก้ไข เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปติดที่ด้านหลังห้องค่ะ เพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ตรวจสอบความถูกต้องค่ะ เอาละค่ะ หลังจากที่เราปฏิบัติกิจกรรมกันมาครบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้องมาระดมสมองค่ะ ช่วยกันตอบคำถามนะคะ ในแบบทดสอบชวนคิด เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วงั้นเราเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ จากภาพค่ะ ข้อใดวางคำสั่งได้ถูกต้อง สิบ วินาทีนะคะ สำหรับคำตอบในข้อนี้ เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ ตอบได้หรือเปล่าเฉลยนะคะ นั่นก็คือข้อที่สามนั่นเองค่ะ เพราะเป็นรูปแบบการทำซ้ำสามครั้งนะคะ นั่นก็คือหันซ้ายไปข้างหน้า หันขวาแล้วก็ไปข้างหน้าค่ะ ข้อต่อมาเลยนะคะ จากภาพจะเขียนขั้นตอนการทำงานเป็นอัลกอริทึมได้อย่างไร สิบ วินาทีค่ะ สำหรับคำตอบข้อนี้ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เฉลยนะคะ คำตอบข้อนี้ก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เพราะเป็นรูปแบบการทำซ้ำห้าครั้ง คือหันซ้ายไปข้างหน้า หันขวา แล้วก็ไปข้างหน้าค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องการเขียนโปรแกรมไปแล้วนะคะ ในบทเรียนที่สามและหกค่ะ นักเรียนได้รับความรู้อะไรบ้างคะ โอ้โห เด็กๆต่างได้รับความรู้ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ โดยหลักๆค่ะในเว็บไซต์นะคะ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี ก็จะมีบทเรียนให้เลือกเรียน แล้วก็ฝึกเขียนโปรแกรมอย่างหลากหลายค่ะ แล้วก็เป็นการเขียนโปรแกรมที่เป็นการกำหนดขั้นตอนให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามลำดับ แล้วก็รูปแบบที่กำหนดไว้ โค้ดนะคะก็คือข้อความ ภาพ สัญลักษณ์ หรือรหัสที่ใช้ค่ะ แทนการสื่อสารของมนุษย์ แต่ว่าทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจนะคะ การเขียนโปรแกรมให้ทำคำสั่งเดิมๆหลายๆ ครั้งนะคะ ในการเขียนโปรแกรม มักจะออกแบบคำสั่งทำซ้ำ หรือเรียกว่าคำสั่งลูปมาให้ใช้งานค่ะ เว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี นะคะ เป็นเว็บไซต์สำหรับฝึกเขียนโปรแกรมค่ะ ตั้งแต่ระดับง่ายไปจนถึงระดับยาก เหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ทำให้ผู้ศึกษาเนี่ยได้รู้ขั้นตอนแล้วก็สามารถนำความรู้ไปใช้เขียนโปรแกรมได้จริงๆค่ะ ค่ะ และในสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นักเรียนลองตรวจสอบตัวเองนะคะว่าผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้หรือไม่ หนึ่ง ค่ะ นักเรียนสามารถอธิบายการเขียนโปรแกรมในเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกตในลูปหมายเลข แปดถึงสิบสี่ ได้ สอง ค่ะ นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมผ่านเว็บไซต์ โค้ด ดอท โอ อาร์ จี คอร์ส สอง บทเรียนที่ หก เรื่องเขาวงกตในลูปหมายเลข แปดถึงสิบสี่ ได้ และข้อที่ สาม ค่ะ นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ ครูท็อปคิดว่าเด็กๆนะคะ ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้ง สาม ข้อนี้อย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูท็อปต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ